ฆ่าน้องกูไอ้สัตว์เฮ้ย มันเจ็บบีบีเพื่อนมันน็อกมันกำลังชุบเพื่อน เอ้า
อยู่ไหนวะ
ตาย
อ่ะตายวง อ้าว
ตายวง
What
เฮ้ยมันฆ่าต้อมที่ล้างแค้นให้แล้ว
ไม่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 
หินตรงนี้เล่นได้ คนเดียว
ทิ้งคนหนึ่งทิ้งคนหนึ่ง ไปเลยครับเออเหยียบตีนทำไม
เอ้า ล่าสุดเหยียบเท้า
น้องรัด
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไป
เฮ้ยเฮ้ยมันลงรถมันลงรถ
เผาบนเขาบนเขา
ต้องไปต้อง
มันลงรถ
บนเขา
มันลงรถออกมาสองตัว
สวย ต้นไม้นี้ได้ต้องสไลด์ลงสวยโอเค
โอเคครับ
มากูเคไม้กับมึงแน่ๆล่ะ กูเคไม้ใส่มึงแน่ๆล่ะ ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ เคยเห็นรถไหมอะทำไมอะ
เฮ้ยเชี่ย รถเหินเฉย
ของสวย มีคนยิงเราอะน้องนัด
มันอย่างนี้นี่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 อยู่นี่ฮะอยู่ด้านหน้านี่
โอ้ เอ้ย เอ้ย
กูชนให้กูชนให้ แหม
เมื่อกี้กูทำอะไรวะ
แหมอย่าให้พี่ต้องเล่นให้เครื่องไอ้น้อง
เมื่อกี้กูทำอะไรวะ เมื่อกี้กูทำอะไร
อ่า
เฮ้ยกูว่ากูลืม
พี่แมวเก็บเสียงวะเนี่ยพี่
กูลืมเก็บน้องนัดขึ้นรถ
ลืมเอาน้องไปด้วย
เก็บเสียงนี่นะ
ถ้าจะโดนนานขนาดนั้นก็
พี่พี่พี่เก็บเสียงอยู่นี่อ่ะ
เขาลืม
สาม
เฮ้ยพี่
สอง หนึ่ง เริ่ม
ไอ้เหี้ยโยกกันคนละทาง
ก็ไม่โยกก็ไม่เท่ากันอยู่ดีอ่ะ
พี่พี่เคยแบบพี่เคยเห็นแบบปลาเว
สามัคคีคือพังอ่ะ
พี่เคยเห็นปลาเวลามันขึ้นบกไหมพี่
มีคนไม่อ่านไลน์กลุ่ม มีบนหัวเราอีกสองตัวนะน่ะ
มาเลย
แต่ไม่รู้ว่าลงตรงนี้หรือเปล่า
มันเลยกระโดดถีบกลางอากาศ
เฮ้ยต้องยิงดิ
หนุมานถวายแหวน
ถวายแหวนด้วย
แหม
ใช่ใช่หนุมานล่อแก้วเหรอ
ถวาย เฮ้อ ระเบิด ฮ่าฮ่า บีบีแบบ
สบายใจเขาแหละ
<laughs> บีบีแบบมึงทำเหี้ยอะไร
สบายใจเขาแหละ จริง
เฮ้ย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  impostor ว่ะ
เขาอยากดาวขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ ไม่บอกวะ จะได้ช่วย
เออคนเราปาระเบิดใส่ตัวเองทำไมวะนะ
เฮ้ย เออกูเหนื่อยกูเหนื่อย
โอ้ สนุกมากมั้งเล่นอยู่คนเดียวน่ะ
กูเหลือจะเชื่อ
เหลือจะเชื่อ <laughs> ว่าอย่างชอบ
กูอยากจะเชื่อ โอ้คนอะไรปาใส่ตัวเองก็ได้ว่า
เอ้ยไม่ต้องมาแตะเลยคนมันหายไปไหน
แหมก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดกับคนอื่นนะไม่เจตนาถ้าเป็นกับโบอาจจะเจตนาเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าโบอีกแล้ว
โบไปทำอะไรให้ให้เขาขั้นแขวอะโบ
โบอีกแล้วโบอีกแล้ว
โบอีกทีโบอีก
โบ
เออ
ทีโบอีกทีได้หรือเปล่า
โบไม่น่ารักตรงไหนน้องต้อมเอาปากกามาวงโบเลย
เอ้า
เอ้าเอ้าถังสีไหมพี่
เออ
สาด
<laughs>
สาดกันเลยนะ
ใช่พี่
ฉัน ห่วง
ฉันมาทวงของฉัน
จานขาวคืน
เดี๋ยว
ฉันมาทวงความยุติธรรมคืน
แอะ
ที่บีบีร้องในไลฟ์สดอะฉันหิวฉันมาทวงจานข้าวคืน อู้อย่างฮาร้องมาได้ไงวะ
น่าจะ หิวแหละอาการคือหิวแหละเลยนะ
คนมันหายไปไหนหมดวะ
ฉันจะยืมจานข้าวคนอื่น
เออมันหายไปไหนหมดวะ
มันเหลือตั้งสิบ
เฮ้ยเจอคนขี่รถ
เฮ้ย นั่นต้อมหรือเปล่าที่เจอโอ้ไม่ใช่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิงอันเนี้ยโดนยิง
ต้อมช่วยพี่หน่อยต้อมมันมาอีกแล้วมันซ้ำพี่เออ
อ่า
ตายจริง
เรียบร้อย
ต้อมฆ่ามัน มันตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
อื้อหือคนเดียวเหรอนี่
ใช่มันขี่รถมาคนเดียว
ยังจะซ่าอีกขี่มอไซค์เนี่ย
เออ
เออขี่มอไซค์ยังห้าวเฉย
พี่ต้องนอนเป็นผักอยู่อะพี่ พี่แบบ
เออ
ห่อผักกับหมูสามชั้นยัดใส่
พอดี
พี่พี่พี่หนูชุบอยู่พี่
ปากมันไหม
พอดีนี่พี่จะเล่าให้ฟังพี่อะขี่ลงมาจากเขานะพี่ก็
แล้ว
เฮ้ยทำไมมันไม่มีชื่อที่หัววะอ่ะแล้วคนรถวิ่งได้ไม่ใช่บอทแน่ๆพี่ก็เลยบวกกับมันเลยพอบวกกับมันเสร็จปุ๊บ เป้าพี่มันไม่เด้งเว้ย พี่โยนยิงโดนลมคมกริบไปหมดเลยอ่ะ
อืม
สวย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 
ยิ้ม ยิ้มกีบคมลมพี่
เออ ยิ้มกลุ่ม
ยิ้มกริบ
เออ เออไหนดูดิมีอะไรบ้าง มันหนีไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ต้อมพี่เอามอไซค์มาให้ต้อม
โอเคพี่
จะไม่ให้กูขำได้อย่างไร
พี่อะเอามอไซค์มาให้ต้อมอ่ะ
เออโอเคพี่พี่ไม่เป็นไรพี่ต้องเข้าใจแล้วพี่มียาไหม
ไม่มีพี่มันเรียงมันเรียงว่าสั้นมันเรียกเหรอ
มันเรียกมันเรียกมันเรียก
มันมันเรียกต้อมต้อม
มัน
ต้อมต้อมอย่างเงี้ยเหรอ
มันเรียกว่าโบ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 ยิงหน่อยยิงหน่อยโบอะไรเงี้ย
ดีที่ออกเสียงว่าโบวันนั้นเรียกพี่ว่าโบอ่ะ
<laughs> โบะโบะอะนะ
คำนี้คือมาจากบีบีนะ โบอย่างเงี้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
พี่เสียงบนเขาเยอะมากเลยอะ
อยู่ๆก็เป็นโบ
แม้ ได้กลิ่นตด ใครตด
เสียงปืนมันช่างไพเราะสนอ
นู่น ๆ ๆ ต้นไม้ต้นนู้น
อือหือ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เกือบแล้ว เกือบจรกรรมกันเองแล้ว
มีอีกตัวหนึ่ง
ยิงให้โดนไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ไงนี่ไง
<laughs>
<laughs> พี่
ต้อมอย่าลืมนะเราอยู่ใกล้เลโซนะ
ยิงให้โดน <chuckles> ยิง ยิงให้โดนไอ้เหี้ย แล้วก็ม้งไปเลย
ทำไมไม่ปะ
เพื่อไร
ปากระทะใส่ไปเลยอะถ้าจะขนาดนี้แล้ว เหมือนแบบโกรธกันมาก่อน
<chuckles> เจ้าแม่พาหนูลอด Red Zone เลยเหรอเจ้าคะ
กลัว
ไม่กลัวครับ แต่จูกลัวคนข้าง
เออ
ๆ ล้ม ไม่ใช่อะไรหรอกพี่
โอ้ย อันนี้ลูกบีบีมันไม่ร่วงหรอก
อา อะไรมันก็ไม่แน่นะพี่
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โบอะ
ฮะ
<laughs> อย่าเข้ามานะ
โม่เป็นอะไรกับเลสโซ
ไม่ใช่คือหมายถึงทุกคนอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โบ
น
เพราะว่าไปกับโบแล้วคือโบบาปหนาเกินไปอะไรเงี้ย โบเขาก็พูดอยู่
ไม่โบเป็นคนรอดแต่คนที่มากับโบไม่รอด
ไม่ให้รอดเฉย
<laughs> โบรอดแต่ใครมากับโบไม่รอดแน่นอน
น้องนัทน้องนัททุ่งหญ้าสวรรณาถ ทานี่เออ
เห็นแล้วพี่
ว้าว
ขอใกล้ ๆ นะคะ ขอใกล้ ๆ กว่านี้ได้ไหมครับ มันยังคลานอยู่เลย
อ่ะ ไปคาน นี่น้องนัทมากเหลือง มากเหลือง เออ โบซีเล็กเรา
พี่แป๊บหนึ่ง
ว้า
มันมันมีกระสุนเขียวให้หนูไหม?
วมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไปดู
เฮ้ยเฮ้ยใครไถตูดกูอะ
ไม่มีเขียวให้หนู
อ้าว
โอ้ยหนูโดนมอมเหล้า
เจ็บ จังเล ย
ไปส่งหนูหน่อยสิคะ โบไม่ได้กล่าวไว้
โอ้
<chuckles>
ยห้องไปทางไหนคะ
สนใ
ห้องน้ำเห
อ๋อ
จ
รอคะ?
สนใจไปดูแมวที่ห้องหนูไหมคะ
ห้องหนูไม่มีแม
แมว เข้าไปถึงปุ๊บ
ว
แต่งชุดแมวรอเลยได้เปล่า?
นั่นมันนางแมว
อันนั้นน่ะเสือสาว
อ๋อ เสือสาว เสือดาว เป็นเสือดาวใช่ไหม?
ดาวหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าพี่ต้องผ่อนให้หนูนะ
อืม
เอ้ย
ดาวไม่รู้เดี๋ยววิ่งไปชุบนะพี่
จากชอบ
โดนถูกใจเลย
ผู้หญิงเล่นเกมมันก็อย่างนี้แหละเนาะ
มันมันหายไปไหนหมดวะ
เราไม่เอาเครียดครับ เราเอาโบ๊ะบ๊ะ
พี่ว่าเครียดนะ
นี่แอดออกมาเบิ้ม
มันเฉียดนะ
เบิ้มเบิ้มเบิ้มอยู่ไหนเบิ้มอยู่ไหน
เบิ้มอยู่ไหนเล่า
เบิ้มอยู่ไหน
วะ
ไอ้เบิ้ม กลับมา
จะถามว่าเบิ้มอะอยู่ไหน
โอ๊ย ขออนุญาตหยุดรถแล้วขำปะ
นู่นไอ้ดอบลงนู่นเลย นู่นอ่ะทางนู้นอ่ะ
โอ้โหย
ข้ามสะพานไปกันปะ
โอเค
อืม
วงบีบทางมันอยู่
วงสี่เจ็บนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ไป บนเขา บนเขาพะยะค่ะ อุ้ยพี่เจ็บเลยน้องนัทน้องนัทฟ้อนเล็บก่อนลูกฟ้อนเล็บแล้วก็ลำก่อน
เออ พอไม่ได้พี่ฉันรถไม่หยุดอ่ะ หาที่หลบก่อนก็ได้พี่
ใครยิงแถวนี้วะต้อม
เอางั้นหนูก็หลบตรงนี้
พี่นัทยิงไม่ใช่เหรอ
น้องนัด ต้อมต้อมพี่ขอพันยาก่อน
ยอดเขาอ่ะ
โดนยิง โดนยิงเขาเนี่ย
ยอดเขายอดเขา
เขาไม่รักเราเนี่ย แถวแถวมาร์คเหลืองบีบีอ่ะ
เฮ้ยอย่าปล่อยให้อาจารย์ไปคนอาจารย์ครูกูไปคนเดียว
แป๊บนึงอาจารย์ยัง
ต้อมไปนั่งหลังให้พี่หน่อย
ยิงกูทำไมว่ารวยเหรอ
อืม
ไปนั่งหลังให้พี่หน่อยเออพี่จะได้อันนี้ได้
แถวแถวมาร์คเหลืองอะฮะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองตัวนี่ว่าสองตัวนี่ว่า
น้องนัดไปกับพี่ไหม น้องนัดไปไหมหรือจะอยู่นี่
พี่พี่ไปหนูทุ่มตรงนี้นะหนูทุ่มตรงนี้ไม่เป็นไร หนูมีนี่มังอยู่
อืม
หนูสามารถหลอยคืนได้อยู่ เฮ้ยเจะพี่บี
เกือบอยู่เกือบอยู่
เอาก็ดาวเอาก็ดาวเอาก็ดาว
น็อก
อยู่มาเขียวมาช่วยเพื่อนอยู่
เฮ้ยอืมอยู่ตรงนี้ เพื่อนมันดาว อยู่ตรงนี้เลยอยู่หลังต้นไม้ อยู่ตรงศพต้อมเนี่ย เนี่ยกลางเขาเลย ซ้ำ พี่นัทพี่นัทช่วยป้าหน่อยล่ะ
ไม่เป็นไร
สวยฮะ
โชคดีว่าเอาควันบังไว้ก่อนเพราะว่าป้าวิ่งแบบที่โล่งไงไม่มีต้นไม้ ไอ้นี่มันเออควัน
ยิงยิงยิง
บีบียิงบีบีไอ
<chuckles>
ไอน้องนัดยิงบีบี